สวัสดีครับ ก็จะสอนโหลดเกมแล้วก็ติดตั้งเกมแล้วก็เตรียมเข้าเล่นเกม Death Road นะครับ อ่าก่อนอื่นเข้าหน้าเว็บไซต์ของเกม Death Road ก่อนนะ ถ้าเกิดเข้าทาง พี ซี ก็เข้าจากเว็บเบราว์เซอร์ปกติได้เลยเนาะ ถ้าเข้าทางมือถือก็เข้าจากเว็บเบราว์เซอร์เพื่อโหลดนะครับ หรือพิมพ์เข้าไป deathroad dot io ครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เนาะ เสร็จแล้วพอเข้าหน้าเกมเสร็จ เราเลือกตรงส่วน about นะครับ เพื่อที่ว่าจะเข้ามาเล่นเกมเนาะ อ่าแล้วก็กด Play now ก็จะเด้งมาสู่ลิงก์หน้านี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่อยู่หน้าอื่นนะครับ ให้ให้เลือกตรงนี้นะครับ Play to Earn บนบนเมนูข้างบนสุดนะครับ ด้านขวา Play to Earn ครับ ก็ก็จะเจอหน้านี้อ่าแล้วก็ตรงเมนูตรงกลางจอเลยนะครับ แถบเมนูกลางจอเลือกดาวน์โหลดนะครับ จะมี Android เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์สอง หนึ่งจุดศูนย์สอง เนาะปัจจุบันนะครับ เป็นเวอร์ชันนี้อ่ะก็กดดาวน์โหลด ก็โหลดโหลดไว้ในเครื่องละอ่ะอันนี้ยกเลิกก่อนเพราะว่าผมกดดาวน์โหลดไปละ Cancel อ่ะทีนี้ หากเล่นใน พี ซี เราก็ต้องเปิดในโปรแกรมจำลองมือถือนะครับ อันนี้จะใช้เป็น แอล ดี Player เนาะ ก็วิธีการก็คือลากลากไฟล์จากตรงนี้เข้ามาใส่ได้เลย หรือว่าไปที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นี่ d r e d หนึ่งจุดศูนย์สอง เนาะลากมาใส่ให้มันเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ ลากมาแล้วก็กดวาง แล้วก็ปล่อย มันก็จะติดตั้งเกมนะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว อ่ะเราเพิ่งคลิกเข้าเล่นเลย ในมือถือก็เหมือนกันนะครับ ติดตั้งเสร็จก็เข้ามาเข้าเกมได้เลย ทีนี้ มันต้องใส่ username password เนาะ ก็เอา username password ที่ได้มาเนี่ยกรอกเข้าไปนะครับ คลิกตรง username อาจจะมี pop up เด้งมาข้างล่างนี้ให้เราใส่ข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ password คลิกเข้ามาใส่ข้างล่างนะครับ โอเค ลง แล้วก็กด play ก็ รอสักครู่เข้าสู่หน้าเกมแล้วอ่าโอเค ทีเนี้ย พอเริ่มแรกเนี่ยเราต้องเลือกรถแล้วก็เลือกอาวุธก่อนก่อนจะเล่นนะครับ เดี๋ยวเลือกรถตรงนี้ก่อนอ่ะ ก็มีหนึ่งคันอ่ะกด select เลือกได้เลยอันนี้เลือกไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ weapon อ่ะ ก็เลือกอาวุธ อย่างน้อยเราต้องเลือกรถกับอาวุธนะแล้วก็แล้วก็กด play ทันทีที่เรากด play เนี่ยมันก็จะเข้าเข้าเข้าเล่นเกมได้เลยนะ อ๋อ แมปในการเล่นเนี่ยก็จะมีเราลดหนึ่งดาวก็จะเล่นด่านหนึ่งดาวนะ ด่านหนึ่งดาวก็จะมีแบบ easy medium แล้วก็ hard นะครับ หนึ่งดาวนี่จะมีอยู่สองด่าน อันนี้ด่าน Road หกหก กับ Moonlander มี easy medium hard อ่ะแล้วก็สองดาว หนึ่งดาวเรานี่จะเล่นได้ หกแมปเนาะ ตามระดับยิ่งยากก็น่าจะได้เหรียญเยอะขึ้น คนที่เล่นใหม่ก็ลอง easy ไปก่อน ครับ พร้อมแล้วก็กด play ได้เลยกดเล่นพอเรากด play เนี่ย มันจะ พร้อมเล่นทันทีนะต้องเตรียมตัวให้ดีก่อนกดนะครับ โอเคอันนี้ คือเล่นครบแล้ววันหนึ่งเล่นได้สิบครั้ง ก็ หมดโควต้าเนาะเดี๋ยวรอมันรีเซ็ตวันต่อไป โอเคครับ ก็จะมีเท่านี้ในมือถือก็เหมือนกัน ใช้เหมือนกัน